สวัสดีครับผมชนะของ Re-Fav ครับวันนี้ก็เนื่องจากนะเพื่อนๆพี่น้องเนี่ยมีสอบถามเกี่ยวกับการใช้โปรแกรมนะ Cubase นะ แอล อี นะ แอล อี Element นะจริงๆแล้วมันหน้าตาก็จะคล้ายๆกันก็จุดเริ่มต้นก็จะคล้ายๆกันอยู่นะแต่ว่าอย่างที่บอกตอนนี้ผมมีเป็นตัวที่เป็นมันแถมมาจากนะ Yamaha Steinberg นะ ยู อาร์ สอง สี่ ซี อันนี้ก็คือมันเป็นของแท้ออนไลน์นะประมาณนั้นที่เราต้องใช้ พวก E-Light E-Light Sensor นะของตัวนั้นก็คือมันจะเครื่องใดเครื่องหนึ่งนะประมาณนี้ก็คือใช้งานก็คือตอนนี้ใช้เป็น Cubase Le Ai Element สิบเอ็ด นะที่ผมใช้อยู่เดี๋ยวมาดูกันที่หน้าจอเลยแล้วกันนะฮะว่ามันมีอะไรบ้างนะประมาณนั้นปะ อ่ะเปิดเข้ามาได้เลย ตัวโปรแกรมตัวเนี้ยมันเป็นโปรแกรมแถมนะต้องบอกว่างั้นมันจะค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรเลย <laughs> ว่างเปล่านะฮะแต่ เนี่ยมันเป็นยังปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้สุดละอันนี้อันนี้คือผมเคยลง ตัวที่ทำให้ดู น่าจะเป็น สิบสี่ Pro เหลือประมาณนั้นนะแต่ว่ามันเป็นตัวทดลองใช้นี่ผมลบออกไปแล้วมันก็เลยทำให้มีตัวนี้ค้างอยู่ที่มันไม่สามารถโหลดได้เพราะมันหมดอายุของมันประมาณนั้นไม่น่าสนใจข้ามไปเลย โดยปกติแล้วเนี่ยมันก็จะลักษณะเริ่มต้นเนี่ยคล้ายๆกันตรงที่มีพวกเนี่ยนะอะไรเส้นก็คือข้อมูลที่เราเก็บไว้นะฮะก็คือที่เราทำเอาไว้นะฮะทำไว้ก่อนแล้วเราสามารถมาเรียกดูตรงอ่า recent ได้นะฮะก็คือเพลงที่เราเคยทำไว้ก่อนแล้วเซฟไว้ประมาณนั้นนะจะอยู่ในนี้นะฮะ ส่วนการ recording พวกนี้มัน จริงๆผมจะไม่ค่อยได้ใช้นะฮะเพราะว่าเขาจะสร้างมาให้เราเลยอัตโนมัติว่างั้นเถอะอยากอ่ากีตาร์กับ ร้องอ่ากีตาร์ก็ร้องสองอย่างอะคูสติกกีตาร์กีตาร์โปร่งไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่นะมันมี multi channel หลาย channel อะไรแบบนี้ผมจะมาสร้าง channel เองซะมากกว่านะฮะ อ่าพวกนี้ก็จะเป็นเหมือนกันก็คือการสร้างว่าแนวเพลงนู่นนี่นั่นประมาณไหนเราก็สามารถเลือกได้นะฮะในกรณีที่เรายังไม่มี guideline เลยว่าเราจะใส่อะไรบ้างประมาณนั้นก็ใช้รูปแบบนี้มันก็เหมือนกับ Cubase อื่นๆทั่วๆไปอันนี้ Mastering สำหรับเรามีเสียง ที่ เอาไว้แล้วว่างั้นเถอะเสียงเพลงที่เคยทำไว้แล้วเราจะมาทำเป็น Stereo Mastering อีกทีก็ได้นะประมาณนั้นแต่ตัวเนี้ยเนื่องจากมันเป็นตัวฟรีอย่างที่บอกมันจะไม่ค่อยมี พวก plug-in อะไรให้เราใช้เท่าไหร่นะมาต้องโหลดมาเพิ่มมาอะไรประมาณนี้นะบางอย่างมันก็ต้องเสียเงินบางอย่างมันก็อย่างว่าแล้วมันก็มีงานเถื่อนงานอะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้มอก็คือเลือก empty ไป นะฮะประมาณนั้นอันนี้เรื่อง Record Format เนี่ยมันหน้าตามันก็น่าจะคล้ายๆกันนะหมดนะตัว แอล อี ตัวนี้ ก็ขึ้นอยู่กับ interface ของแต่ละท่านที่เราจะใช้งานเนี่ยคลิกขึ้นมาได้เลยนะฮะเหมือนผมใช้ Steinberg มา สองสี่ สี่ อย่างเงี้ยมันรองรับได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเฮิรตซ์แต่ ต้องส่วนหนึ่งก็ต้องเผื่อไว้ด้วยเผื่อที่เราใส่เอฟเฟกต์นะฮะพอเราใส่เอฟเฟกต์พวกนี้ไฟล์มันจะใหญ่มาก ถ้าคอมพิวเตอร์ไม่ไหว กับ interface เนี่ย มันก็จะทำให้มันช้ากระตุกได้ประมาณนั้น ก็เลือกตามความเหมาะสม ผมก็จะเลือกสูงสุดไว้ประมาณ เก้าสิบหก นอกจากที่ เราไม่ได้ทำเพลง ถ้าเราอัดเพลงเนี่ยผมก็จะทำไว้ประมาณนี้ เก้าสิบหก นะฮะ สามสิบหก แล้วเป็น สามสิบสอง บิต float อะไร หกสิบสี่ บิตก็ได้ มันรองรับอยู่นะฮะแล้วแต่ แล้วแต่ความต้องการว่างั้นเถอะ เราจะเอาไฟล์ไปทำอะไรต่ออีกหรือเปล่านะประมาณนั้นผมก็จะเลือกประมาณนี้แหละ เป็น WAV file นะฮะนะ record เป็น WAV file แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ความต้องการของแต่ละท่านนะผมว่า เอา WAV ไว้ก่อน <laughs> ประมาณนั้น อ่าก็จะรอสักพักหนึ่งถ้าเราเลือกใช้ตรงนี้นะฮะอ่าเห็นไหมมันก็จะเปลี่ยน record format ที่ รองรับกับ interface ของเรานะฮะถ้าเกิดว่าบางท่านที่มีตัวโปรแกรมอยู่แต่ไม่ได้ใช้กับ interface ของตัว Steinberg เองเนี่ยมันก็จะ อาจจะไม่รองรับเท่านี้แล้วแต่ interface ของแต่ละท่านนะฮะเข้ามาดูในนี้ได้นะฮะใน Studio Setup นะฮะ ก็จะมองเห็น interface ของเราที่เราใช้งานอยู่ที่เป็น เอ เอส ไอ โอ Driver เนาะ มันมีหลายตัวนะฮะประมาณนั้น โดยหลักๆแล้ว ถ้าเราใช้ interface ที่ได้มาตรฐานมันก็จะมี driver เป็นชื่อของมันอยู่แล้ว เหมือนพวกนี้เห็นไหม เอ็ม อี ห้า Boss จี ร้อย อะไรเงี้ย ตัวนี้ก็คือเป็นเหมือนกับ driver สำรองดีกว่า เหมือน driver ที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อเหมือนเป็นการจำลองเสียง แต่ว่าพวก Fruity Loops พวกอะไรเงี้ย มันไม่ได้สนใจตัว interface นะ มันสามารถที่จะ สร้าง เอ เอส ไอ โอ ขึ้นมาให้เราได้เลยประมาณนั้น เราก็ไปใช้ร่วมกับ พวก interface อื่นๆได้ interface จีนพวกอะไรประมาณนั้นนะ มันก็สามารถรองรับได้สำหรับ Fruity Loops Studio ที่ผมเคยทำหลายๆคลิปอันนี้ก็มี เอส ไอ Neva Uno อะไรอย่างอื่นเนี่ย มันก็ตอนนี้ผมใช้ Yamaha ผมก็ต้องเลือกให้ถูกประมาณนั้น เข้ามาในพื้นที่ตรงนี้ก็ เลือก interface ของเราให้ถูกต้องนะฮะ อื่นๆ ปล่อยมันเซตค่าเองอัตโนมัตินะฮะ อาจจะเลือกคนนี้ผมจะเลือก เอส ไอ โอ High ไปเลย เพื่อ ป้องกันการที่มัน loss เวลาแบบสัญญาณมัน หรือเครื่องมันไม่ไหวอะไรประมาณนี้ ถ้าใครไม่ไหวก็ค่อยไปกดเลเวลให้เป็น low ก็ได้ ผมจะตั้งไว้ high ไว้อยู่แล้ว เพราะว่าเรื่องคอมพิวเตอร์มันโอเคละ มันรองรับขนาดนี้ มันก็ จะให้มันทำงานให้มันสุดไปเลยประมาณนั้น แต่ถ้าบอกว่าใครแบบมีปัญหากระตุกหรือตัดขาดอะไรก็ลอง มาเปลี่ยนตรงนี้ดูนะฮะ low กับ sample rate พวกอะไรประมาณนั้นนี่ ทุกอย่างที่เรา เชื่อมต่อมันต้องขึ้น Active อย่างนี้นะฮะ Input เนื่องจากตัวนี้มันเป็น interface ที่มี สอง Input ใช่ไหมฮะมันก็มันยังมี Input อื่นที่มันเป็นจำลอง Input อะ Stream แอล อาร์ อะไรก็แล้วแต่ตัวนี้มันไม่ได้รองรับเนื่องจาก Cubase มันไม่ได้รองรับการ Stream อยู่แล้วประมาณนั้นนะฮะมันก็จะออกแค่นี้นะ Input Active Input หนึ่ง Input สอง Active แล้วก็ อ่า Mix แอล อาร์ Active ตัวอื่นมันจะไม่ Active เห็นไหมมันจะใช้ได้นี่ก็ถูกต้องแล้วนะฮะอ่าแค่แบบนี้ประมาณนี้นะสำหรับท่านที่อยากจะเล่นเสียงใน background เอาตัวนี้ติ๊กตัวนี้ออกไปนะฮะถ้ามันติ๊กอยู่นะฮะ Release Driver ก็คือเราจะสามารถปิดหน้านี้แล้วก็เล่นเอฟเฟกที่ ใช้งานอยู่ได้นะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะ โอเค ตัวนี้ไม่มีอะไรต้องเซตค่าอะไรทั้งนั้น เนื่องจาก ถ้าเป็น interface ที่ได้มาตรฐาน มันจะเซตให้เราอัตโนมัติพวกค่าวินาทีนู่นนี่นั่นอ่ะมันจะเซตให้เราหมดแล้ว ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรมันประมาณนั้น เราเซตแค่ record format นะสำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่รองรับ ก็ตามนั้นนะ ถ้าเกิดมันหน่วงมันช้ามันนู่นวันนี้ค่อยไปเปลี่ยน record format ให้มันน้อยลงนะฮะประมาณนั้น ผมเปิด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ก็ได้ แต่ว่าบางทีเราจะใส่เอฟเฟกต์พวก mixing พวกอะไรนะมันจะทำให้ ไฟล์มันใหญ่มากนะฮะแล้วก็เครื่องอาจจะอ่านไม่ทันประมวลผลไม่ทันคอมพิวเตอร์ด้วยนะฮะมันก็เลยทำให้มันสัญญาณมันขาดหาย หรือตอนเราใส่เอฟเฟกต์เสียงมันจะกระตุกอะไรประมาณนี้อันนี้คือกรณีนั้นอ่ะเริ่มต้นการใช้งานมันก็เหมือนกันนะฮะก็คือตัวอื่นไม่ต้องไปเซตอะไรอยู่แล้ว ผมก็เริ่มต้นที่โปรเจกต์แล้วก็ add เข้ามาได้เลยในกรณีที่เราจะเล่นกีตาร์หรือว่าจะทำเพลง demo อะไรก็แล้วแต่มันก็จะมี instrument ให้เรากับ Audio Instrument ก็คือ เครื่องดนตรีที่อยู่ในเครื่องอยู่แล้วประมาณนั้น เหมือนที่เราลงมาตัวเนี้ยมันไม่มีให้นะฮะสำหรับ Cubase Le นะฮะจะไม่มีเลยมันจะว่างเปล่า เราต้องไปหาโหลดเอาอย่างเงี้ยเหมือนกับผมนี้ใช้ Additive Drum Modo Drum มันจะมีพวก Groove Agent ให้ แต่นี้ผมไม่แน่ใจมันเปิดได้แล้วก็ Halion Sonic ของ ของเขาเองนี้แหละประมาณนั้นนะฮะมันก็จะมาจาก การโหลดด้วย แล้วก็มาจากตัวที่เราได้มาที่นี่ตัวฟรีมันจะมี Halion Sonic ให้นะฮะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าพอผมไปลงไอตัว สิบสี่ แล้วเนี่ย มันหายไปด้วยตอนที่ลบไปมันจะกลับมันไม่กลับมาเลยเปิดแล้วไม่เจอนะอันนี้กรณีที่เราจะใช้พวกจังหวะกลองพวกอะไรมันก็ มาตามนั้น อันนี้อันนี้รู้สึกเปิดไม่ได้เดี๋ยวนะ พอไปรีวิวอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมัน มันทำให้พอเราลบไฟล์ไปมันหายไปด้วยกันอ่าอย่างนี้ผมมีจังหวะกลองนี้ก็คือโหลดมาหรือซื้อมาหรือประมาณนั้นก็ เอามาใช้ก็คือมันเป็น plug-in ที่อยู่ใน instrument ประมาณนั้นก็คือหน้าตามันต้องคลิกอยู่ตรงนี้นะนี่ที่เป็นรูปคีย์บอร์ดส่วนใหญ่มันจะมาแบบนี้ มันถึงจะขึ้นมาประมาณนั้น แล้วก็ เอามาฟังเสียงได้ ประมาณนี้ ตัวนี้คือเสริมนะฮะตัว Cubase ไม่ได้มีให้ อ่าประมาณนี้ถ้าบอกว่าเราจะใช้จังหวะหรือเราจะเขียนจังหวะอะไรก็แล้วแต่ ด้วย คีย์บอร์ดเรื่องอะไรคีย์บอร์ดใบ้ก็เอาสามารถที่จะมากด มากดแทนได้ในกรณีที่เราจะอัดเสียงในนี้ผมไม่ได้มีคีย์บอร์ดอยู่ที่นี่ประมาณนั้นนะหรือว่าใช้ groove ที่เขามีให้แบบนี้ก็ได้นะครับผมปิด groove แบบนี้ก็ลากเข้ามาได้เลยนะ ที่เป็น เขียนอยู่แล้วเขาเขียนอยู่แล้วว่าเป็นแนวเพลงอะไรประมาณนั้นด้านนี้เอาเป็นร็อก มีทั้ง intro แล้วก็ verse แล้วก็ คอรัสท่อนแยกท่อนอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ท่อนจังหวะส่งแล้วก็ outro อะไรแบบนี้เราก็เลือกมาให้หมด แบบนี้ได้นะนี่ มันจะมีอะไรอยู่บ้างก็ไม่รู้อันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่ plugin ของแต่ละท่านนะฮะอันนี้ผมเลือกไปทั้งหมดเลยแบบนี้อ่ะ อ่ะเริ่มต้นมี intro เอาใส่ intro เข้าไปแบบนี้ลากเข้าไปได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะพอ intro เสร็จปั๊บ เราก็ ใส่ verse เข้าไปเลยก็ได้ โดยที่ไม่ต้องใส่ fill อ่ะผมอ่า fill จังหวะกลองส่งเข้าไปก่อน แล้วก็ใส่ verse เข้าไปนี่ประมาณนี้อ่ะ อันนี้ พวกโมเดลกลองเราก็เปลี่ยนได้อีกตามนั้นสตูดิโอเป็นร็อกเป็นอะไรก็ได้นะก็คือแค่แต่มันคลิกโหลดมันเข้ามาเสียงมันก็จะเปลี่ยนตามนั้นลองดูนะ อ่าประมาณนี้ก็ให้มันเร็วกว่านี้ก็ได้แล้วแต่เรานะมันก็จะมี sync นู่นนี่นั่นนะ sync เสียงเดี๋ยวผมดูก่อนที่ groove มันจะมี sync เสียงตรงนี้นะ sync to raw ก็ เราจะเปลี่ยนความเร็วให้มันเป็นเท่าไหร่ร้อยห้าสิบ อะไรแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเปลี่ยนที่นี่ก็ได้นะฮะ จริงๆเรากด sync sync to raw แบบนี้ก็ได้นะ นะ อ่าเห็นไหมมัน sync กันแล้วต้องร้อยห้าสิบอ่าร้อยห้าสิบอ่าเห็นไหมมันจะเท่ากัน อ่าก็ลองเล่นดู อ่าประมาณนั้นเรื่องการอัด audio เข้าไปแล้วก็แค่สร้าง track audio แค่นั้นเองนะฮะ audio อ่าเหมือนเช่นตอนนี้เราใช้ หนึ่ง input หนึ่ง input เราก็ต้องเสียบเลือกหนึ่ง input เหมือนกันนะฮะช่องที่หนึ่งก็คือ input หนึ่งก็คือช่องที่หนึ่ง input สองก็คือช่องที่สองนะฮะถ้าเรามีอุปกรณ์อื่นที่เป็น input สองช่องก็คือเป็นพวก stereo พวกคีย์บอร์ดพวกอะไรต่างๆเอฟเฟกต์กีตาร์อะไรก็ได้นะออก แอล อาร์ เราสามารถใช้ สอง เส้นแล้วก็เลือก input หนึ่ง สอง ได้อันนี้ผมจะใช้ลองหนึ่ง input อ่า configuration ไม่มีปัญหาเลือกแค่นั้นพอแล้วก็เสียบกีตาร์เล่นได้เลยกีตาร์เบสอะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะฮะเสียบช่องแรกแบบนี้นะฮะ โอเค นี่ แต่ตัวนี้มันจะเป็นเสียง dry นะฮะก็จะคือเสียงเสียงเปล่าๆอ่ากด add ไปก่อน จะตั้งชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่เรา ถ้าเราอยากได้ยินเสียงไปด้วยเราต้องกดมอนิเตอร์เสียงเข้าไปอย่างนี้นะ ยังไม่ได้เปิด เห็นไหม ดังแต่เบาๆ มันจำเป็นต้องมีเอฟเฟกต์เข้ามานะเป็นก็คือเอฟเฟกต์ plug-in อื่นๆที่เรา ไม่มีให้นะจริงๆมันมีให้นะของตัวเนี้ย รู้สึกของผมมันจะเปิดไม่ได้แล้วเหมือนเหมือนกันหรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ยมันเป็น จี อี Classic พวกอะไรเนี่ยมันจะเป็นของ Cubase เอง นะฮะเปิดได้อยู่เปล่าอ๋อได้อยู่เนี่ย เสียงก็ใช้ได้นะไม่ใช่ว่าเสียงแย่เลยก็มันมากับตัวอ่านไหมมันขึ้นว่า no license file แล้วมันเนื่องมาจากมันมาจาก ตัวเวอร์ชันสิบสี่พอผมไป ลบเวอร์ชันสิบสี่ออกมันตามกันไปหมดมันคือต้องล้างเครื่องเลยอ่ะเพราะงั้นยังไม่ได้ล้างมามันก็เลยทำให้ไม่มีเห็นไหมหายไปแล้วเล่นได้แป๊บเดียวอ่ะ ที่เขามีให้อะนะมันก็มีหมดเลยนะมันเป็น เป็นของ Cubase เอง เดี๋ยวเปิดขึ้นมาเดี๋ยวมันก็จะหาถามหาอะไรเส้นหายไปอยู่ดี อ่าหายแล้วเห็นไหม ประมาณนั้น จริงๆตัวมันมีให้นะ <laughs> ที่มันมีให้นะฮะแต่ว่าผมไม่ลงละขี้เกียจนะตอนนี้เรามีตัวอื่นที่เป็น plug-in อะไรก็แล้วแต่ก็หามาใส่แล้วกันนะฮะมันก็มีหลายแบบนะมี Gojira มีนี่ก็พวก Ambience เป็นของฟรีก็มีนะฮะก็เข้าไปที่เว็บเขาชื่อ Ambience อะไรประมาณนั้นเลยมันจะเป็นของฟรีให้หมด นะ เสียงก็ใช้ได้หมดนะผมว่าลองเล่น ตัวนี้ฟรีนะฮะฟรีก็หน้าเว็บเขาเลยนะฮะชื่อ Audifflex นะ Audifflex นะตัวนี้ ไปพิมพ์เอานะฮะได้เลยแล้วก็อัดอัดก็คืออัดแบบง่ายๆอย่างนี้เลยดื้อๆเข้าไปอย่างนี้แหละ ไม่ได้คิดมาก่อนนะ ประมาณนี้เราก็ได้เสียงกีตาร์เข้าไปแล้วนะฮะเราจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์เป็นอันอื่นก็ได้แล้วแต่เรานะฮะ มาเริ่มต้นตรงนี้เลยแล้วกัน อ่ะเราจะอัดเป็นลายเบสลายอะไรเพิ่มก็ได้แล้วก็ add อ่า add audio เข้าไปนะฮะเป็น mono แบบนี้เหมือนกันแล้วก็จะเขียนอะไรก็แล้วแต่นะเป็นกีตาร์อะไรก็แล้วแต่เราเหมือนเดิมเหมือนกันหมดนะวิธีการก็จะคล้ายๆกันหมดนะล่ะวันนี้ผมจะใช้ตัวเดิมก็ได้นะฮะ distortion amp free วันนี้เสียงก็ดีนะไม่ได้แย่นะฮะ อ่า lead อ่าถ้าอยากฟังเสียงก็กดมอนิเตอร์ด้วย เห็นไหม อ่าโอเค มากด record ไปเลย พอดีกีตาร์ผมมัน drop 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 ดี บี อยู่นะมันก็จะดูหย่อนๆหน่อยอ่าแค่นี้ก็ได้แล้วกดตัวมอนิเตอร์ออกก็สามารถที่จะฟังเสียงได้เลยนะ นะ ง่ายๆแค่นี้เอง เราอยากจะ pan มันไปไหนก็ได้นะ อ่ามาอยู่ด้านนี้ด้านหนึ่ง อ่า หรือว่าจะเพิ่ม track อะไรประมาณนั้นได้หมดนะวิธีการมันก็ไม่ได้ยากอะไรมันก็เหมือนกันหมดเลยหน้าตานะฮะนี่ผมจะ Copy ตัวนี้เพื่อให้มันมี track สอง track ให้เป็น แอล อาร์ ให้มันเสียงมากขึ้นก็ได้นะเดี๋ยวสร้างก็คือคลิกขวาตัวนี้ add track เข้ามาตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะฮะ อ่ะ มา อยู่ไหนแล้ว เอาไว้ใกล้กันก็ได้อ่าตรงนี้ ให้จุดเริ่มต้นในการมี copy ตัวนี้มาแล้วนะ ก็กด edit แล้วก็วางได้เลยนะวันนี้เราจะมีเสียง track ที่เป็น การเล่น rhythm สองอันแบบนี้ แต่นี้ยังไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์ ใส่เอฟเฟกต์ไปอีกอันหนึ่ง อ่า อ่ามันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แอล อาร์ ได้ไปทางเดียวกันหมดป่ะ หนึ่งกับสาม อ๋อหนึ่งอยู่ซ้ายสองอยู่ขวาอ่าโอเคอ่าลองฟังเสียงดู นะ อ่าอันนี้ที่ใส่เข้าไป เปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้ อ่าประมาณนี้เห็นไหม เราก็จะได้เสียงที่เหมือนกับมันมีมิติสองอันได้ประมาณนั้นก็วิธีการมันก็ แล้วแต่แล้วแต่ความต้องการผมจะเลือกตัวนี้ มันมีเสียงแอมสองตัวอยู่ดังพร้อมกันอันนี้ก็เป็นโซโล่ไป อยากให้โซโล่อยู่ตรงส่วนไหนก็ pan เอาแค่นี้เองนะฮะ อ่ะแค่นี้นะวิธีการใช้งานก็ เราต้องการแค่นี้เราก็ crop แบบนี้นะฮะก็ crop เอาไว้ในจุดที่เราอัดเสียงเอาไว้ก่อนนะอันนี้คือขั้นตอนการจบแล้ว ตรงนี้เราจะใส่พวก equalizer อะไรเพิ่มเติมก็แล้วแต่เรานะฮะที่มันมี plug-in เพิ่มเติมที่เป็น อี คิว แบบนี้เอามาใส่ได้นะฮะหรือจะไปใส่ตอนจบเลยที่ Studio Mix Console แบบนี้นะฮะได้เหมือนกันนะฮะ ก็เรื่อง อี คิว นะหรือว่าเราจะใส่ที่เขามี อี คิว ให้เราแล้วก็คือเป็น plug-in สำหรับ อี คิว Dynamic อะไรประมาณนี้ก็ได้นะฮะ มันก็จะมีอีกเยอะแยะมากมายในปลั๊กอินนะฮะพวก Ozone พวกอะไรนี้ก็เราไปหากันดูเอานะฮะ นี่ เปิดขึ้นมามันขึ้นอยู่กับคอมพิวเตอร์จะช้าหรือเร็วประมาณนั้นส่วน Ozone เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะ ไฟล์ใหญ่เหมือนกันนะปรากฏมามันก็จะอาจจะนานนิดนึงกว่าจะขึ้น มาแล้ว มาแล้วก็คลิกขึ้นมา นี่แล้วก็เลือกตามความต้องการเราอยากได้ dynamic แบบไหนหรืออะไรประมาณนั้น stereo control อะไรก็แล้วแต่ <coughs> มันก็คือในส่วนของการ mixing อะเนาะอีกตัวหนึ่งผมจะใช้ pre ตัวนี้ให้มันเป็น mastering แบบนี้ก็ได้ เช่นเดียวกันของ Ozone Ozone รู้สึกว่าจะมีให้โหลดฟรีนะ Ozone เหมือนกันเนี่ย Ozone เก้าอะไรเงี้ยลองไปหาดูนะฮะในหน้าเว็บเขาเนี่ยแหละ หรือไม่ก็บางทีเขาจะมีโปรโมชั่นราคาถูกมันน่าจะเป็นหลักพันแค่นั้นเองหรือเปล่าไม่แน่ใจจำไม่ได้จำไม่ได้แล้วอันนี้ ไม่มานานแล้วอ่าผมเข้าไป ใน Master อ่าเราเป็นเพลงแนวไหนอะไรก็แล้วแต่เราก็เลือก alternative อะไรแบบนี้ก็ได้ อ่าโอเค ปิดไปปิดตัวนี้ไปแล้วก็มาฟังดูก่อนว่ามันเป็นไง เห็นไหมเสียงมันจะต่างขึ้นไปเลย ลองปิดดูก็ได้ เห็นไหมต่างกันเยอะนะเราปิดแล้วเสียงมันที่ mixing ไปแล้วมันก็จะ อันนี้ถ้าเปิด เห็นไหม อ่าปิดเห็นไหม ก็พวกนี้แหละ มันจะช่วยให้งานเรามันเสียงมันดีขึ้นตามปลั๊กอินที่เขา อี คิว ให้แล้วหรือว่ามี dynamic ของเสียงให้อะไรประมาณนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของพวกปลั๊กอินต่างๆนะใครถนัดตัวไหนก็เลือกตัวนั้นมาใช้ก็แล้วกันวิธีการอัดเสียงมันก็มีอยู่แค่นี้นะฮะไม่ได้เยอะแยะมากมายแต่ตัวมันเองอย่างที่บอกนะตัว Cubase Le เนี่ยมันเป็นของแถมมากกว่ามันก็เลยแบบเป็นเหมือนกับตัวเปล่าประมาณนั้นอ่ะเหมือนตัวเนี้ย Cubase เข้าไปหน้า Cubase เลยก็ได้นะฮะ แบบจะหมดก่อนไหม อ๋อ Cubase ฉีอะไรเนี่ย <laughs> B A S E Cubase อ่าเราก็จะเห็นว่าเห็นไหมนี่ Cubase ฟรี สิบสี่ วันที่ผมใช้ไป หกสิบเอ่อ ให้ใช้ หกสิบ วันนะผมลบไปแล้วนะ ส่วน Cubase Le นู่นนี่นั่นมันก็จะหน้าตาต่างกันไปนะครับประมาณนั้นที่เขามีขายอยู่ มี Cubase อะไรบ้างไม่รู้เนี่ยหลักตามราคานี่เลย มีของฟรีมีของอ่าประมาณนั้นแต่ถ้าบอกมันเป็นเวอร์ชันสิบสี่ ไม่เหมือนกันกับผมนะมาบอกว่างั้น Element สิบสี่ อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมราคามันต่างกันตรงที่ว่า เขาให้เราเรามาบ้างว่างั้นอ่ะไอเนี่ยไหมถ้าเป็นตัวแพงเนี่ย Pro สิบสี่ เนี่ยเขาเรียกว่า Professional เห็นไหม Recording Mixing Editing มีทุกอย่างมีให้หมดแล้วประมาณนั้นทั้ง เอ่อ mixing และ mastering มีให้หมดแล้วสำหรับ plugin นะฮะ มี Dolby อะไรไหม Dolby Atmos support ด้วย แล้วมี Advanced MIDI ด้วยประมาณนั้นอ่ะ มี plugin ให้หมดเลยนะสำหรับ equalizing นะ comparison นะอันนี้มีหมดนะสำหรับตัวที่เป็น artist ธรรมดาก็จะมีแค่นี้เห็นไหม multi track นู่นนั่น advanced แล้วก็ pattern กลองมาให้นะมันคือขึ้นอยู่กับความต้องการ ส่วนตัวที่เป็น Le Element พวกอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนตัวเปล่า แล้วก็มีให้เป็น Groove Agent แล้วก็ High Sonic พวกอะไรอย่างนี้ก็เป็นพื้นฐานทั่วไปนะฮะ เห็นไหมราคามันต่างกันเยอะ สามพัน หมื่นสอง สองหมื่น <laughs> ก็คือเขาคิดราคาปลั๊กอินเรานั่นแหละนะ ถ้าเราบอกว่าเรามีเลือกตัวนี้เข้ามามันก็จะ ต้องหาปลั๊กอินเพิ่มเติมเอาเองประมาณนั้น แต่ถ้าบอกอยากได้ปลั๊กอินครบเลย สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ครบได้หมดเลยนะ แล้วแต่ความต้องการนะ หรือว่าท่านที่หาปลั๊กอินเก่งๆก็มาหาเอา <laughs> ประมาณนั้นเหมือนผมใช้โอโซนพวกอะไรนี้มันไม่ได้อยู่ใน Cubase นะฮะ ก็คือต้องหาเพิ่มเอาเองตามนั้น โอเค คลิปนี้ผมว่าเป็นประโยชน์กับน้องที่สอบถามมานะฮะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ